สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมเลขคือคือวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนตามคอมเมนต์นี้เลยนะผมคอมเมนต์นี้ขอว่าเกรียนคนด้วยกรุ๊ปหน่อยครับก็ได้เลยครับแปลงร่างด้วยกรุ๊ปอ้าวเราผมก็เป็นกรุ๊ปดำยังไงล่ะเฮ้อแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็น ultimate กรุ๊ปนะผมก็เลยไม่แปลงร่างเป็น ultimate กรุ๊ปนะนี่ยิงยิงเม็ดเม็ด ยิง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 ตีเอ้ยโอ้ยอ่ากูจะแตก บินเป็นกรุ๊ปดำนะครับสเลดดำ <laughs> สเลดสเลดดำนะครับยิงยิงตีตีตี เอ้ยเอ้ยนายนายเอาหายหายเฮ้ยแปลงร่างหายแล้ว ตีตีเอ้ยเอ้ย อะไรอะไรเอ็กโคเอ็กโคเหรอเอ็กโคเหรอเอ็กโคเหรอห้าวเหรออุ้ยอุ้ย ultimate ultimate เฮ้ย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  โอ้โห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  เฮ้ยโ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 ย เฮ้ยบักเสียง โอ้เกมคุณภาพแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบคุณภาพไม่คุณภาพดีสามร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอไม่คุณภาพ คุณภาพคุณภาพสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม คุณภาพส้นตีนสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเออเป็นไง คือคือก็ชอบเล่นนะแต่แบบคือเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอ่ะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออะไรอันนี้คืออะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร เฮ้ย โมโหแล้วนะแปลงร่างกรุ๊ปตีพวกมันเลยนะครับผมตีตีนี่อะไร ตีทำไมอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะตีหมดอะ <laughs> มาเอ้ยตีตีตีศัตรูศัตรูอ๋อศัตรูเป็นโกโจเหรอเฮ้ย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  เฮ้ยนายมีนายมีดาบสูงสุดแล้วเหรออืมตีตีกูไม่แพ้กูไม่แพ้ดาบเฟ้ยกูแบบกระเด็นไปเลยกระเด็นไปดิกระเด็นไปดีนี่ ว้า เฮือเฮือ โดน ultimate brainstorm เล่นงานนะผมเออกู ก็ นะครับเขาก็ไม่ได้บอกว่า ultimate กูนะเออนะครับ ผมก็จะเล่นกูปอย่างเดียว คือเขาบอกว่ากูปก็คือกูปนะครับเออเอามามาดีก็มาดีก็มาดีโอ้โคตรแฟร์นะครับนี่อันนี้คนนี้แฟร์มากเลยนะครับเขาเอาดาบมาสู้ผมนะแต่ว่าบอกเลยว่าดาบก็เอาไม่ลงนะครับนี่แตกขี้แตกเอาเฮ้ยเฮ้ยมาจัดการคู่เออนะครับกรุ๊ปเด็กกรุ๊ปอธรรมก็ต้องแพ้ให้กับกรุ๊ปกรุ๊ป เฮ้ยกรุ๊ปกรุ๊ปอะไรวะ <laughs> กรุ๊ปกรุ๊ปอยู่นั่นแหละ นะครับกรุ๊ปแบบกรุ๊ปอะไรธรรมะก็ต้องชนะอธรรมกรุ๊ปอธรรมนะครับผมกรุ๊ปธรรมะกรุ๊ปเขียวกรุ๊ปเสลดเป็ดนี่ยิงตีเอาอีกแล้วเอาอีก ultimate กรุ๊ปล้มไปดิล้มไปดินอนไปดินอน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 ก็แตกกันดิ <laughs> ผมเนี่ยแตกนะครับเออเขาแตกไปเลยนะครับปิดเสียงนะผมเสียงโคตรดังนะครับ ไอ้ skill ใครไม่รู้ bug ชิป bug ชิปหายเลยนี่พูดไปเลยเต็มปากเต็มคำ นะเพราะว่ามันมันเยอะแล้วนะครับ คือแบบ bug อะเยอะมากเลยเพื่อนๆดูสกง skill เต็มเซิร์ฟไม่คิดจะแก้เลยเหรอฮะไม่แก้หน่อยเหรอนี่ตีตีผู้เล่นใหม่ตีหมดอะซัดหมดอะไม่สนดูกระเด็นกระเด็นกระเด็นทำไมฮะกระเด็นทำไมใครให้กระเด็นฮะอุ้ย เอาเกนะเอาเกนะห้าหัวห้าหัวห้าห้าหัวห้าตีตีตีเลยตีเลยตีเลยเตะเตะกูเฮ้ยหันหน้าหันหน้าทำไมหันหน้าทำไม ไม่อย่าอย่าหันหน้าอย่าหันหน้านี่ตีตีตีหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ย หลบไปเลยหลบเลยอุ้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 ยอันเดเบตเบตสไปเดอร์มากีอันเดเบตสไปเดอร์มากีนี่อ่า นะครับผมก็โดนกระทืบรัวๆนะฮะไม่เป็นไรนะครับเราสนุกสนุกนะฮะ เราสนุกสนุกอยู่แล้วนะครับ เล่นเล่นมันๆก่อนอัปเดตอัปเดตมาขอให้ขอให้ขอให้เอา skill ลกๆพวกนี้ออกไปนะเอฟเฟกก็เสียงนะนะเสียงเมลทรง music เอาให้หมดเลยนะครับเอาให้หมดแก้ให้หมดนี่ตีแล้วหลบด่าหลบเฉยหลบเฉยอะไรเขาเป็นอะไรอะ อะไร bug อะไรอะ bug เหรอ bug เหรอ bug bug ยืนเท่เหรอยืนเท่คิดว่าเท่มากเหรอคิดว่าเท่มากเหรอฮะคิดว่าเท่มากเหรอแล้วใครเขา add มาเนี่ยใครเนี่ยเออ นะผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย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 กรุ๊ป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 ไปหากรุ๊ปเร็วด่วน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  ด่วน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 เออตี ตียิงยิงตีต่อยตีหลบหลบหลบนะผมหลบ skill พวกนี้ หลบหมดหลบหมดหลบหมดไม่สนลูกใครหลบหมดไม่สนลูกใครตีตีไปดิตีไปดิ แมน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 หลบงงงงงงหลบงง งงตีตีหนึ่งตีสอง <laughs> ตีสองตีสามเฉย เอาเอาเอาแตกเอาแตกโดนไปดิกรุ๊ปเอากรุ๊ปกรุ๊ปธรรมะเหรอกรุ๊ปธรรมะเหรอกรุ๊ปธรรมะต้องเจอกรุ๊ปธรรมนะครับผม dark group นี่เป็นไงเฮ้ย dark group ติด dark group ติดเก้าอี้นะครับอ้าวเฮ้ยเอาเอาตายนะเอาอุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นเฮ้ย <laughs> นะผมกรุ๊ปมีท่าให้กระเด็นด้วยนะเอ้ยเอ้ายิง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 เอ้ยเอ้ยมาสโตน มาสโตน มาโตนเหรอมาโตนมาโตนโดนแน่มาโตนโดนแน่ มาสโตนมาสโตนเฮ้ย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 ไอ้ยา แตกกันหมดนะครับผม อ่าฮะนะฮะ ก็ แตกนะครับผมแตกแตกเลยนะครับผมแตกเลย เอาใหม่เอาใหม่กุ๊บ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 ไปตีกุ๊บแมนแมน โอ้ โหนี่แค่ผ่านฝนนะเนี่ยผ่านฝนผ่านหนาวผ่านอะไรไม่รู้แต่ skill แม่งโลกชิบหายเลยเต็มเซิร์ฟเลยเฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะเฮ้ยโอ้โหไอพี่เบิ้มเราพี่เบิ้มกรุ๊ปเรานะครับ มันเกินไปพี่เบิ้มอ่ะ พี่เบิ้มมันเกินไปเอ้ยเอาเอาตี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 กระเด็นกระเด็นดิกระเด็นไปดิกระเด็นไปดิกระเด็นชนไปเลยชนไปเด ชนไปเลยกระเด็นไปล่ากระเด็นไปล่า งงงงดิงงงงงง งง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  เอางงงงแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยสวยเหืออ่า ใครเขา add มานักหนาวะนะ เดี๋ยว Dark Goop ก็นะครับผมดำปีนะครับน้ำมันเหมือนเอ้ยเหมือนน้ำมันเลยว่ะเออ ดูดีก็เหมือนน้ำมันนะผม แบบถ้าจุดไฟนี่คือแบบไฟ burn บรรลัยกันนะครับ โคตรเท่โอ้พี่พี่ Dark Goop โคตรโอ้โหดำเมี่ยมดำแบบดำเงาเลย นะฮะคลิปนี้มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันคลิปต่อไปผมจะเอาตัวอะไรมาเกรียนคนครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ คลิปไหนที่ผมทำแล้วผมก็จะบอกว่าทำแล้วนะผมคลิปไหนยังไม่ได้ทำผมจะทำให้เลยนะฮะ ไว้เจอกันจ้า